เอาละครับก็กลับสวัสดีชาวซาบะอี ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ของเล่นใหม่ไม่เชิงของเล่นดีของ Performance แล้วกัน เป็นกองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาใส่กองให้ดูว่ารีวิวด้วยใส่ให้ด้วยนะครับ ว่าใส่กันยังไงนะครับ เป็นกองของ BMC นะครับ ตัวนี้เลย รหัสก็ตามนี้เลยครับ ถ้าใครจะสั่ง ตอนนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็วิวไว้ไทยแลนด์มีขายแล้วนะครับ ไม่ถึง สามพัน ถูกกว่า เค เอ็น เอ็น ของโยชิมุระนะครับ ที่ขายในเว็บเดียวกันนะ ตอนนี้ผมได้มาจากทาง Shopee เพจเขาเลย ผมก็เลยซื้อมานะ ก็นึกว่ามันจะหมด ก็นึกว่ามันกลัวมันจะหมดก่อนนะครับ ซึ่งมันมีชิ้นเดียวด้วย ผมก็เลยซื้อมานะ แต่ไม่รู้ในในในเว็บไซต์เขามันน่าจะมีเยอะอยู่ สต็อกเยอะ แต่ว่าในเพจ Shopee เขาอะน่าจะหมดแล้วแหละ ก็เลยซื้อไว้นะครับ กลัวมันหมด จริงๆผมจะยังไม่ใส่นะ แต่ว่าอยากจะลองประสิทธิภาพว่ามันดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งกรองตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่คนเลือกใช้นะ คิดว่านะ ลองจาก เค เอ็น เอ็น ตามความคิดเห็นของผมนะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แพ็กเกจจิ้งก็มาตามเลยครับ มาแบบนี้เลย เขาก็จะแถมใบรับประกันอะไรสักอย่างมาแหละแต่ผมลืมไว้ที่ขนส่งผมไปเอาของแต่เช้าเลยกลัวเขามาส่งแล้วก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำคลิปก็เลยทำให้นะครับ ก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ หน้าตาก็จะแบบนี้เลย ดูเห็นไหมอืมนั่นแหละก็แก๊กๆ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาถอดถอดใส่แล้วก็ถอดใส่แล้วก็ลองวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนหมวกกันแหละ ก็ถอดใส่ลองวิ่งดูว่าเพิ่มมากน้อยแค่ไหน แรงมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าแรงเท่าเดิมนะครับ ก็จะมารีวิว แต่หลักๆเลยก็คือกองตัวเนี้ยมันมันอะไรนะ มันถอดล้างได้คือถอดออกมาซักล้างครับ ต้องใช้น้ำยาล้างของเขาโดยเฉพาะนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาเคลือบของเขานะครับ ตัวนี้ ก็เหตุผลหลักๆก็คือหลักๆเลยก็ซื้อมาถอดล้าง service นะครับ โดยไม่ต้องกองเดิมมันเป็นกองกระดาษก็คือใช้แล้วทิ้งนะครับ หกพัน หรือ หมื่นสองพัน นี่แหละ ต้องทิ้งละ อ่า ก็เลยซื้อตัวนี้มาคือรถผมใกล้ warranty จะหมดแล้วอีกหกเดือนก็คือรถคันนี้รับประกัน warranty ศูนย์แค่สามปี สามหมื่น กิโลนะครับ ก็เลยมันใกล้จะหมดแล้วถ้าหมดก็ถ้าเกิดเครื่องพังมาก็เราต้องซ่อมเองนะครับ หรือว่าถ้าเราไปเข้าศูนย์มันหกเดือนก็จะหมดแล้วเนาะ ก็ต้องไปเข้าตั้งวงตั้งวาล์วแหละครั้งสุดท้ายแต่ก็จะใส่ไปเลย จะได้รู้กันเลยไปเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ก็แกะกล่องดูด้วยกันก็แล้วกัน นี่ก็เช้าๆแดดร้อนกำลังร้อนเลยรีบมาถ่ายไว้ โอเคหน้าตากองก็จะประมาณนี้นะครับของใหม่เลยนะครับไม่ใช่ของมือสอง เป็นของใหม่นี่ มีติ๊กเกอร์ด้วย อืมน่าจะเป็นไม่รู้ว่าเคลือบน้ำยามาหรือยังนะน่าจะเคลือบมาแล้วแหละเป็นแดงๆอ่ามันมีข้อดีข้อเสียของกรองตัวนี้อยู่นะไม่ใช่ว่ามีจะข้อดีอย่างเดียว ข้อเสียก็มีนะครับคือมันดักฝุ่นสู้ กรองเดิมไม่ได้นะครับก็คือกรองเดิมก็คือดักฝุ่นเกือบ จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คือแทบจะไม่มีฝุ่นเข้าไปนะครับส่วนตัวนี้ก็ จะสู้กรองที่ กรองเดิมไม่ได้ในการดักฝุ่นนะครับคือข้อเสียตัวนี้แหละ แล้ว ข้อดีของมันก็คือมันช่วยให้อากาศไหลผ่านได้เร็วนะครับ ได้เยอะกว่าอ่าได้เร็วได้เยอะกว่าแล้วก็ ยังไงอะแล้วก็ถอดซักล้างได้นะครับส่วนกรองเดิมก็กรองกระดาษเราถอดซักล้างไม่ได้ครับคือเสียก็ไม่ไม่ใช่เสียดิหมดแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้ โอเคลืมไปนะก็แกะมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้น่าจะขึ้นน้ำยามาแล้วแล้วก็มี สติกเกอร์กับ น่าจะเป็นคู่มือนะมาใส่ให้เรียบร้อย ก็กรองก็จะประมาณนี้เลย รีวิว ที่แตกต่างคือว่ามัน ร่องมันเยอะไม่ใช่ดิร่องมันลึกนะครับสามารถรับอากาศได้ดีแล้วก็เยอะขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ Made in Italy นะครับอิตาลี อ่าดูตรงไหนว่าอ่ะตัวนี้เลย Made in Italy Italy นะครับ ว่ามันไม่โฟกัสเป็น GoPro ตรงนี้มันจะเขียนเลย number เลข run ของมันเป็นของมันเอง Made in Italy แท้นะครับก็ ไปชมถอดกันเลยนะครับเดี๋ยวผมถอดเสร็จเดี๋ยวก็ มาถ่ายให้ดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีถอดคงจะรู้ๆกันอยู่เนาะ <laughs> โอเคไปกันเลย โอเคแล้วก็ถอดน็อตใต้เบาะสองตัวแล้วก็น็อตด้านข้างอีกสองตัวซ้ายขวานะครับก็วิธีตัวนะครับในการถอดชุดนี้นะแล้วก็ถอดเบาะมาครับก็จะมีตัวนี้ล็อกเก็บกู้เดี๋ยวไว้ก่อน เครื่องตัวนี้ครับตัวนี้ก็ยิงตัวครับก็ถอดเลย โอเคมีน็อตตัวนี้ยิงตัวครับก็ พยายามเก็บวัตถุนะครับจะเป็นที่คุณน็อตเหลือก็ไม่ครบเองนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหมครับผมก็ไม่ได้ถอดเองสักทีนะให้ช่างถอดครับเพราะว่าเข้าศูนย์ service ตลอดนะครับเลยไม่ได้ทำ มีทั้งถอดเกียร์ก็ นานเลยพยายามให้น็อตเข้าไปในตัวเครื่องนะครับไม่ได้นะครับเก็บก็หมดนี้เหลือก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นมาเลยสวัสดีครับ ประมาณนี้ ตัวข้างนอกน่าจะเหมือนกัน ที่บอกเลย แล้วก็ปิดไฟนะครับเรียบร้อย ส่วนนี้ก็ตัวนี้ครับใส่ยากก็หลายคนก็ใส่แต่ครับถ้าช่างไม่ค่อยชำนาญการแล้วคนไม่ค่อยใส่บ่อยๆครับ หาได้ครับ ก็จะมีน็อตยึดตัวถังครับนี่ตัวนี้ยกได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่มันตัวนี้ต้องถอดนี่เลยเดี๋ยวผมลองถอดดูก่อน ลองเติมไหมลองเติม เบอร์ไหนจ้าเบอร์สิบหรือเปล่า เก็บไปด้วย ผมอยากตัวถอดเข้าถังเลย แนะนำให้ทำตอนที่มีน้ำมันน้อยเพราะว่าถ้าเราถอดเลยน้ำมันจะหกนะครับค่อนข้างที่จะพื้นที่ทำงานแคบอยู่นะเย็นอย่างนึงอย่าลืมเอาไปหาเข้าไปครับ หาไม่เจอ ลืมครีมไม่มีครีมถอดด้วย น้องท้ายตัวที่แบบอะไรน่าจะแหวนนะ โอเคก็ถอดที่เรียบร้อยก็ยกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะคือมาออกของฝานะคุณตรงที่ลายนะครับ ทางเขาก็ถอดปกตินะได้เลยปลั๊กมันไม่ถอดครับมันอยู่ที่เลยมันสามารถทำได้โอเคเอาไว้ล้างน้ำมันล้างน้ำมัน ไม่ใช่แค่จุดน้ำมันออกแต่น้ำมันเยอะมากเลย อืม กินแล้วถอดได้นะเป็นทำความสะอาดมากเลยดับออกที่สูงนะ โอเค โอเคก็หาเหล็กอะไรมาค้ำขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เนี่ยนะส่วน ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะ ตัวนี้เราไม่ต้องถอด ผมหาเหล็กไม่เจอ <laughs> ก็เหล็กมัน ไม่มีขนาดที่ต้องการนะครับคือยาวไม่พอเองนะ ก็ค่อนข้างที่จะเคลอะนะครับขอตัวทำความสะอาดหน่อยละกันนะเพราะว่า ฝุ่นน่าจะเยอะนะครับ ไม่มีสเปรย์ทำความสะอาดด้วยที ผ้าอะไรกัน โอเคทำเรียบร้อยแล้ว มาถอดน็อตกันเลย ก็มาดูกันชัดๆเลยนะครับว่าถอดยังไงนะครับ ก็จะมีน็อตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้านับไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีแปดตัวนะครับ เราก็จะมาถอดกันสดๆนะครับ ก็เก็บน็อตทุกตัวด้วยนะครับ ไม่ควรจับน็อตหลายตัวในทีเดียวนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ หลุดมือหล่นเข้าไปแล้วก็หายนะครับ แล้วก็หาตังค์ซื้อนะครับ ยุ่งยากเป็นเรื่องยุ่งยากกว่าเดิม ก็ควรจะหาเหล็กอะไรมาค้ำไว้นะครับ ไม่ควรให้ มา โอเค ไม่ควรหาอะไรมาเชือกดึงนะ <laughs> เชือกก็ดึงได้นะ แต่ว่าเหล็กค้ำน่าจะชัวร์สุดละ ถ้าถอดก็ต้องถอดสายอับเฉาออกก่อนนะครับ ไม่ต้องถอดปลั๊กน้ำมันออกนะ เวลาใส่ก็อย่าใส่ให้ทับสายน้ำมันครับ เดี๋ยวรถจะวิ่งไม่ออกนะครับ บางทีอาจจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ นั่นคือก็ดีไปนะครับ เรารู้ว่าสายน้ำมันพับ แต่ถ้าสตาร์ทติดแล้วรถวิ่งไม่ออกต้องมาไล่กันใหม่ โอเค ชาร์จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าแบตจะหมดหรือเปล่านะ ก็ ยกขึ้นมาได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ โอ้ห้อยได้หรือเปล่าห้อยดูสาย น่าจะไม่เป็นไรเนาะ โอเค ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ มันก็จะมีปากแต่ สูงกับต่ำนะครับ เราต้องหาอะไรมาคุมนี่ไว้เพื่ออะไรนะครับ สิ่งสำคัญเลยครับ ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ สกรูนะครับ เผื่อหล่นลงไปในนี้นะครับ งานหยาบเลยนะ ก็หาอะไรมาคุมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะถอดน็อตแต่ละตัวเผื่อเราจับหลายตัวแล้วทำหล่นนะครับ อาจจะมืออาจจะมีผีผลักนะครับ มา ทำน็อตหล่นลงไปนะ ถูกได้ละ ถูกของมันเลย BMC เลยนะครับ ยัดไว้ก่อนนะครับ ก็ กองเดิมค่อนข้างที่จะ ควบคุมฝุ่นได้ดีเลยนะ เพราะว่าไม่มีฝุ่นเลยนะข้างใน ก็ถอนน็อตประมาณหกตัว เหมือนเดิมนะครับ ไม่ควรขันแน่นนะ เดี๋ยวมันเป็นพลาสติกอาจจะบานได้นะครับ เหมือนซูเปอร์ไบค์นะพวกกองพวกนี้เหมือนซูเปอร์ไบค์ใหญ่มากกองอากาศของสองห้าศูนย์ครับพอๆกับหกห้าสองห้าศูนย์พอกับหกห้าศูนย์เลยกองใหญ่ขนาดนั้นแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นหกศูนย์ก็ใหญ่เหมือนกันครับใหญ่กว่าเราแต่กองมันเหมือนกองรถแข่งพวกตัวพันเลยนะทรงเดียวกันเลยคล้ายๆกันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่มีแรงแอร์หรือเปล่าที่ทำให้กองใหญ่ขนาดนี้ เรื่องเป็นรถแข่งหรือเปล่าที่ว่ามันต้องมีกองที่ขนาดใหญ่แล้วก็การวางพวกกล่อง อี ซี ยู ก็เหมือนพวกรถตัวใหญ่เลยครับวางใต้ถังน้ำมันนะอย่าง ซี บี อาร์ พันเงี้ยวางที่เดียวกันหมดเลย นี่ก็เป็นการเปลี่ยนกองครั้งแรกของผมนะครับ ถอดขนาดนี้ก็ไม่เคยถอดกันนะอย่างมากก็บอกกับท้ายสั้นนะครับไม่ถึงกับใต้ถังนะนี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับเวลาใส่ก็ระวังน็อตหล่นเข้าไปในกองด้วยทำให้ติดกันฝุ่นด้วยของสมัยคือฝุ่นครับยกออกมาหมดหรือยังเดี๋ยวตัวนี้ค่อยยกนะครับ ยังจะล็อกไปเหรอไม่ใช่ไหมวะโอเคออกแล้วก็ฝุ่นก็จะประมาณนี้ส่วน อ่าเดี๋ยวผมไปให้ดู ส่วนตัวกรองผมใช้มา น่าจะหมื่นสองนะมันเช็คระยะล่าสุดหมื่นแปด หมื่นแปดหกพันกิโลนะครับ ดูผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ โอเค อืม ถือว่า ดำ แต่กองยังไปต่อได้อีกนะ น่าจะประมาณสักสามพันคิดว่านะ แต่ก็ดำไปละ เราก็ต้องถอดสกรูออกมาใส่กองของเราด้วยนะครับ โอเค ก็พอดำ ดำพอสมควรเลยแหละ เราต้องไปเอาสกรูมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดนิดหน่อยก่อนแล้วกัน ถ้าใครมีสเปรย์ก็ใช้สเปรย์ชุบเลยนะครับ มีสเปรย์ที่ว่ากินทำความสะอาดแล้วก็แห้งไปในตัวตัวนั้นโอเคเลย แต่ผมไม่มีนะครับ ไม่ได้ซื้อไม่มีงบนะครับ อันนี้สำหรับคนรักรถก็ชอบ service รถในเวลาวันหยุดนะครับ ก็ค่าเวลาเยอะเลย โอเค น่าจะสะอาดพอนะได้แล้ว ก็อีกลองครับเดี๋ยวต้องไปถอดน้ำมาก่อนกันนะว่าเดี๋ยวมาใส่ครับ โอเค เราก็ ใส่ อ่า น็อตสกรูนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ หกตัวนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย เนาะ ผมใส่ไม่ถนัด ติดกล้อง ใส่ตรงนู้นแล้วกัน โอเคดันให้สนิทเลยนะ แล้วก็เช็คว่ามีแก๊สไหม โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะครับอวดคนในกลุ่มก่อน <laughs> อัปเกรดกันหน่อยครับ อัปเกรดกันหน่อย อัปเกรดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในการน่าจะในการรีดน้ำมันนะครับ ไม่ใช่ดิ ในการรีดอากาศให้ดีขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่ามันโฟขึ้นนะครับ เครื่องก็ไม่ต้องรับภาระในการดูดอากาศเยอะ ให้น้ำมันเยอะเข้าไป อากาศเยอะด้วย โอเค ก็ ก็จะประมาณนี้ในการใส่นะครับ ก็ขันตะกรุหกตัว ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ปิดฝา ลองรันอินดู ก็น่าจะไม่มีอะไรแหละ ก็ข้อควรระวังก็ไม่ควรเปิดปากแต่นะครับ ถ้ามีน็อตหรือว่าฝุ่นอะไรหล่นลงไปก็ ถ้าฝุ่นก็ยังพอว่านะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสกรูหรือว่าสิ่งใหญ่ๆที่ว่าใช้เอามือจกลงไปไม่ได้อะล้วงลงไปไม่ได้ โอเคนะครับ ก็ไปทดสอบวิ่งทดสอบกันมาแล้วนะ ก็ในผมก็ได้ประกอบกันไปที่เรียบร้อยนะว่า ให้เสร็จไปเลยนะ เพราะว่าแบต GoPro ผมหมดนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ได้อันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้บอกวิธีการประกอบนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือน การใส่การถอดนั่นเองนะ ก็ผมได้ถ่ายไปแล้วแหละ ก็หลักๆเลยก็ครับ มีประสิทธิภาพอะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็คืออย่างแรกก็คือแรงบิดนะครับ ก็คือมีแรงบิดเยอะขึ้นเล็กน้อยนะครับ top speed นี้ผมไม่ได้ลองนะ <laughs> ไม่กล้าลองนะครับ ก็คือรถ รถโล่งขึ้นนะครับ เหมือนคันเร่งมาตามมือมากขึ้นนะครับ เหมือนเกียร์สามผมเนี่ย มันเหมือนบิดแล้วมันแต่ก่อนนะ ที่ยังเป็นกองผ้ากองเดิมอ่ะ บิดแล้วกว่าจะขึ้นนะครับ มันก็เออเออประมาณเนี้ยเสียง เสียงแบบเหมือนคน คนแบบเข็นคันเร่งแล้วมันแบบรอรอบประมาณสักประมาณหนึ่งอันเนี้ย แต่ถ้าใส่กรอง BMC เข้าไปก็คือแบบปิดก็คือไม่มีการรอรอบเลยนะ แบบค่อนข้างที่จะรอบมาไวขึ้นนะครับ เอาง่ายๆคือรอบมาไวขึ้นนะครับ ส่วนกรองเดิม สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็มีฝุ่นนะครับ ประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นของกรองเดิมก็ดีนะครับ ใช้ได้เลยนะ ไม่ใช่ใช้ได้คือดีเยี่ยมเลยนะ เว้นแต่เว้นแต่แต่ข้อเสียมันก็คือเอาอากาศเข้าไปได้น้อยนะครับ คือ flow rate ของมันได้น้อยนั่นนั่นเองนะ แต่แต่กรองแต่งก็ ประสิทธิภาพกรองฝุ่นก็สู้กรอง กรองศูนย์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า กรองฝุ่น <laughs> กรองศูนย์กรองฝุ่นดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับ อืม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในการ รีดอากาศเข้าไปนะ โอเค หลักๆก็เลยก็คือใส่เนี่ยเห็นผลไหม คือเห็นผลนะครับ แต่เห็นผลไม่มากนะครับ ก็คือพอจับความรู้สึกได้ว่า เอ้ย ใส่เข้าไปแล้ว มีแรงดึงเพิ่มขึ้น แล้วก็แรงม้าก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไม่เกินหนึ่งตัวแน่นอน ไม่น่าเกินหนึ่งตัว ด้วยที่ผมเปลี่ยนท่อมา มันโล่งค่อนข้างที่จะปลายยาวแล้วก็โล่งหน่อย มันก็เลยเหมือนหล่อรอบนะครับ ช่วงแรกๆนะที่ผมเปลี่ยนท่อไป ผมก็เลยลองสั่งกรองมาใส่ดูก็พอเปลี่ยนกรองเข้าไปก็เหมือนมันแมทกันนะครับ กับท่อ ทำให้อากาศทำให้ไอเสียมันออกเร็วเข้าเร็วนะครับ ก็คือไม่อื้อนั่นเองนะครับ ไม่ตื้อไม่อะไรนะ ก็คือบิด ก็คือบิดนี่ไม่ไม่วอดนะครับ เหมือนแบบเหมือนมันจะวอด แต่ก็ไม่วอดนะ กรองเดิมนะ หมายหมายถึงกรองเดิม กรอง BMC นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ก็คือ บิดก็คือขึ้นเลยนะ บิดเปล่าๆเนี่ย ไม่รอนะ ไม่รอรอบนั่นเอง รวมๆก็คือผมซื้อมาเนี่ยก็คือว่าไอ้พวกแรงบิดแรงม้าที่เพิ่มขึ้นก็คือของแถมนะครับ ไม่ต้องไป คาดหวังกับมันมากนะครับ แรงบิดแรงม้าก็คือมัน ไม่น่าขึ้นเยอะนอกจากคุณจะไปจูนให้เข้ากับกรองกับท่อนะครับ ถึงจะได้แรงม้าเพิ่มนั่นเองนะ ปากแต่เหรอ ปากแต่ผมใช้เป็นปากแต่เดิม ผมยังไม่อยากเปลี่ยนปากแต่นะครับ เดิมๆก็ดีอยู่แล้ว ไอ้มันครอบคลุมดี มันมีทั้งเอ่อ อ่าอะไรนะรีดแรงม้าก็คือปากแต่สูงหรือเปล่าที่ดูดอากาศ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดาๆเอาแต่มันทำมาก็คือว่ากลางๆอยู่แล้ว ผมชอบ character ปากแต่นี้อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ ส่วนกรองเปลี่ยนทำไมคือเปลี่ยนให้มัน match กับท่อผมด้วยนะ ก็คือท่อผมมันยาว <sighs> โอเคเหนื่อย ร้อนด้วย รวมๆก็คือว่าผมซื้อหนึ่ง ผมซื้อมา service เองนะครับ ก็คือ เปลี่ยนพวก น้ำยา น้ำยาพวกน้ำยากรองไม่ต้องซื้อกรองมาเปลี่ยนเหมือนไอ้ตัวนี้นะ ไม่ได้ใช้แล้วทิ้ง ก็คือซื้อมาแล้วก็ เปลี่ยนน้ำยาล้างซักได้นะครับ ส่วนของ BMC นะ แต่เป็นของกล่องเดิมก็ก็คือ เจ็ดแปดร้อย ก็คือเสียตังค์ทิ้งไปเลยนะครับ ก็เลยกัดฟันสู้ ไปเลยนะ แล้วกรองมันก็ไม่แพงด้วยนะครับ ซื้อกรองได้กรองเดิมนะ ราคานี้ซื้อกรองได้สามตัวพูดง่าย คุณใช้ประมาณอ่าหมื่นสองสามหมื่นสามหมื่นโล คุณคืนทุนนะครับ อืม คืนทุนแน่นอน หลักๆก็มีเท่านี้ครับ อืม มีเท่านี้ มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว ก็ มีแรงบิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แรงน้าก็น่าจะเพิ่มขึ้น เปิดคันเร่งแล้วรอบมาไวขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะ ขึ้นอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบ ขึ้นแบบเห็นได้ชัดอย่างเงี้ยนะ ก็พอจับความรู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นนะครับ ก็คือรวมๆก็คือว่ามันดีขึ้นเล็กน้อย ไม่ถึงกับมากนะครับ อืม ก็โอเค ก็มีกันเพียงเท่านี้ครับ ก็สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็ผมตอบอยู่ประจำนะครับ โอเค ก็กราบลากันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ชอบก็กดไลค์ อยากทำอะไร อยากอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้เลยเลยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ